พวกแกทำอะไรกันอยู่
ช่วยแม่ด้วยฮายาโตะ
แล้วนั่นน่ะใครเหรอ
ท่านประธานคะ คุณคาตาเสะทำลายสภา
เอ้ยคุณยูอี
ทำไมเสื้อผ้าเธอสกปรกขนาดนี้ล่ะไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเถอะนะ
ท่านประธาน นี่คือเจ้าหน้าที่จากองค์กรสงเคราะห์ เมื่อกี้อาการกำเริบโวยวายเพิ่งสงบลง เรากำลังจะพาเขาไปโรงพยาบาลค่ะ ใช่ไหม
ครับ ถูกต้องตามนั้นเลยครับ
พวกเขาเองก็เป็นคนเหมือนกันนะ แล้วมันก็รบกวนลูกค้าคนอื่นด้วย ระวังหน่อยล่ะ
ค่ะ แน่นอนค่ะ เราเล่นกันแรงไปหน่อยค่ะ
ท่านประธานไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดการให้เรียบร้อยเอง ขอพาท่านออกไปก่อนนะครับ เออเออ
อย่างที่ฉันบอกไป อย่าทำอะไรมากเกินไป
ค่ะ ท่านประธาน ยายแก่เอ้ย ชอบสร้างเรื่องวุ่นวายจริงๆนะ
ฮายาโตะแม่เองนะเป็นแม่เองนะ
ยายแก่ คิดจะไปฟ้องประธานใช่ไหม รู้ไหมว่า เพราะแกนั่นแหละ ฉันเลยเกือบที่จะได้เสียโอกาสเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขึ้นเงินเดือนแล้ว
ปล่อยฉันนะอย่าทำแบบนี้นะ
ยายแก่นี่ ฉันจะทำให้แกพูดไม่ได้ไปเลยตลอดชีวิต
หยุดนะใครก็ได้ช่วยฉันที
มันสายไปแล้วล่ะ ค่ะนะ ปิดปากสกปรกของยายแก่นี่ซะ
จะดูซิว่ายังจะร้องได้อีกไหม
อืม
ท่านประธานครับ มีเรื่องไม่สบายใจอย่างนั้นเหรอครับ
แผ่นหลังของผู้หญิงคนนั้นเหมือนแม่ฉันมากเลย อาจจะเป็นเพราะฉันเป็นห่วงแม่มากเกินไปมั้ง รีบไปเช็คหน่อยว่าพ่อแม่ฉันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ท่านประธานอยากจะถามหน่อย ว่าตอนนี้พ่อแม่เขาเป็นยังไงบ้าง
ท่านประธาน วางใจได้เลยค่ะ พ่อแม่คุณกำลังทานดินเนอร์สุดหรูอยู่
งั้นเหรอ งั้นก็ดีแล้ว
ค่ะ นั่นเป็นหน้าที่เราอยู่แล้วค่ะ
ฮายาโตะ
สัญญาณไม่ดีนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เมื่อกี้ฉันคุยโทรศัพท์กับท่านประธานอยู่นะ ยังกล้าส่งเสียงอีกเหรอ รู้ไหมว่าประธานยามาโมโตะเป็นคนยังไง เขาเป็นคนรวยที่สุดในญี่ปุ่น ไอ้จนๆแบบแกไม่คู่ควร พูดกับเขาหรอกนะ
ไม่ใช่แค่พูดคุย ฉันเป็นแม่ของเขานะปล่อยฉันกับสามีฉันเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นพวกแกจะต้องเสียใจแน่ๆ
อ๋อเหรอจ๊ะน่ากลัวจังเลย <laughs> แต่ว่า ถ้าฉันไม่ปล่อยล่ะจะทำยังไงล่ะ นี่เป็นคำสั่งของคุณยามาโมโตะกับภรรยานะ
ไอ้ตัวปลอมสองคนนั่นเหรอ พวกมันไม่ใช่หรอกนะ
ถ้างั้นก็เอาหลักฐานมาสิ คุณยามาโมโตะคุณหญิง ไอตัวปลอมพวกนั้นยังไม่ยอมรับผิดอีก ขอฉันสั่งสอนพวกมันหน่อยได้ไหม
ได้เลย ฉันไม่ถือหรอก
ได้ยินหรือยังล่ะ คุณยามาโมโตะกับคุณหญิงน่ะ สั่งให้ฉันสั่งสอนไอ้ตัวปลอม ไอ้คนจนๆอย่างพวกแกน่ะ ยังกล้ายุ่งกับตระกูลยามาโมโตะเหรอ อีกอย่างนะ เรื่องวันนี้ห้ามไปบอกใครเด็ดขาด ถ้าทำให้ตระกูลยามาโมโตะโกรธจะไม่มีใครช่วยพวกแกได้นะ มึงหัวเราะอะไร
ฉันหัวเราะเพราะพวกแกโง่ไงดันไปเชื่อไอ้ตัวปลอมนะ
ถ้ากล้าเหยียดหยามตระกูลยามาโมโตะอีก ฉันจะส่งแกกับไอ้แก่นั่นลงนรกซะ
ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย ฉันก็คือยามาโมโตะมาสโกะผู้ก่อตั้งยามาโมโตะกรุ๊ปภรรยาของยามาโมโตะโชอิจิถ้าแกยังไม่เชื่อไปดูบัญชีโซเชียลของฮายาโตะในนั้นมีรูปของฉันกับโชอิจิ
หลอกลวงชัดๆคิดว่าฉันจะเชื่ออะไรแบบนั้นเหรอแม้แต่ฮิโรกิก็ยืนยันแล้วคำโกหกของแกโป๊แตกมานานแล้ว
ลิซ่าสิ่งที่เขาพูดอาจเป็นเรื่องจริงนะในโซเชียลของประธานมีรูปถ่ายคู่กับพวกเขาจริงๆ
ฮะ คานะกลัวอะไรอยู่ล่ะ ไม่ได้เห็นอะไรนี่
เอ๊ะ ดูผิดเหรอ
เมื่อกี้แกเหยียดหยามตระกูลยามาโมโตะใช่ไหมขอโทษเดี๋ยวนี้ซะ
พวกมันเป็นแค่ตัวปลอม ทำไมฉันจะต้องขอโทษล่ะ
หืมไม่ขอโทษใช่ไหมงั้นก็ต้องให้แกเจ็บตัวหน่อย จับตัวมันไว้ ฉันจะสั่งสอนยายแก่นี่ให้เข็ดเลย รีบขอโทษสองท่านนั้นซะ
ฉันไม่ขอโทษคนแบบนี้หรอกคนที่ควรขอโทษคือพวกแกต่างหาก
ได้เลย ถ้าแกไม่ยอมขอโทษ งั้นฉันจะให้ สามีที่ไร้ประโยชน์ของแกกราบขอโทษแทนเป็นไงล่ะ
หยุดนะเขากำลังกำเริบอยู่ ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่
หยุดนะ
ขอโทษเดี๋ยวนี้ซะ ไม่งั้นนะ ไม่รู้นะว่าฉันจะทำอะไรต่อ
ก็ได้ ฉันขอโทษ
อย่างนี้สิถึงจะเข้าท่า
ขอโทษจริงๆฉันแอบอ้างชื่อทั้งสองท่านมาหลอกทุกคนค่ะ
ในที่สุดก็ยอมรับแล้วสินะฉันจะให้ทุกคนรู้ท่าแท้ของแกไอ้คนโกหก คุณยามาโมโตะทั้งสองท่านยังพอใจไหม
จ้า จ้า พอแค่นี้เถอะ
นี่ แค่ขอโทษมันยังไม่พอหรอกนะ เอาสิ มากินแบบหมาเลย
เอาผลไม้ดีๆให้แกกิน น่าเสียดายจริงๆ
ฉันไม่กินของแบบนี้หรอก
ไม่กินเหรอ งั้นฉันเอาของทั้งหมดนี่ยัดใส่ท้องผัวแกเลย
หยุดเถอะนะขอร้องไม่หยุดเถอะอาการเขาหนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปต้องเกิดเรื่องแน่
อย่าแตะตัวโชอิจิ ฉันจะกินเอง ฉันจะกินเองก็ได้
<laughs> มามองกล้องหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิ <laughs> บอกให้ยิ้มไง <laughs> แกกล้าจ้องฉันแบบนี้เหรอ ยังอีกตั้งร้อยปีเลย รีบกินซะ ก็แกนี่แหละทำให้พวกเขาโกรธนะยายแก่ขี้โกหกเอ้ย
ฮายาโตะช่วยแม่ด้วย